สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้นักเรียนก็มาพบกับครูจ๋าจันทภาจันลอยค่ะ ในวิชาแนะแนว วันนี้ครูจ๋าจะมาสอนเรื่อง เรียนอย่างไรได้เกรดดี เรามาดูสาระสำคัญของเรื่องเรียนอย่างไรได้เกรดดี บุคคลที่ประสบความสำเร็จในการเรียนจะต้องมีการตรวจสอบและประเมินผลการเรียนของตน วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ พิจารณาจากผลการเรียนครั้งล่าสุดที่ผ่านมา ล่าสุดโดยไม่เศร้าไม่เสียใจกับความผิดพลาดแล้วทำให้ผลการเรียนไม่ดี แต่การที่จะพิจารณาว่าอะไรเป็นเหตุ และครั้งต่อไปหากไม่ให้เป็นเหมือนครั้งนี้ จะปรับปรุงพฤติกรรมการเรียนของตนได้อย่างไร จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกพฤติกรรมที่ทำให้ผลการเรียนในวิชานั้นยังไม่เป็นที่พอใจ สอง ระบุสาเหตุพฤติกรรมที่ทำให้ผลการเรียนในวิชานั้นดีขึ้น สิ่งที่นักเรียนต้องคิดและทำตอนนี้ หนึ่ง ทบทวนว่าวิชาไหนที่ได้คะแนนไม่ค่อยดี สอง หาสาเหตุว่าทำไมวิชาที่ได้คะแนนไม่ดีเกิดมาจากสาเหตุอะไร สาม ลงมือทำและแก้ไขให้ผลการเรียนดีขึ้น ต่อไปเรามาดูเทคนิคการเรียนให้เก่งกันนะคะ หนึ่ง ตั้งใจเรียนขณะที่ครูสอน ควรตั้งสมาธิให้แน่วแน่ ไม่เสียสมาธิ สอง มีวินัยในการเรียน ไม่ขาดเรียน เข้าเรียนตรงต่อเวลา และก็ตั้งใจเรียนค่ะ เรามาดูข้อสามกันนะคะ การอ่านหนังสือให้รวดเร็ว และจับใจความสำคัญให้ได้ ขีดเส้นใต้ ใจความหลัก และรายละเอียดที่สำคัญในหนังสือ และอ่านอย่างตั้งใจ แล้วบันทึกเค้าโครงสั้นๆ เป็นแผนที่ความคิด หรือ Mind Mapping ที่พวกเรารู้จักกันค่ะ เรามาต่อกันข้อที่สี่นะคะ จำเนื้อหาที่ครูสอนโดยโน้ตย่อที่เราสรุปเองทุกวัน และข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ ค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอๆค่ะ นักเรียนก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าทำอย่างไรเราถึงจะเรียนได้เกรดดีนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ครูจ๋าต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ